สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหนอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้น่าสนใจอีกแล้วค่ะ เพราะว่าทางเจ้าของร้านเขาเอาไอเดียของอาหารไทยมาผสมกับเมนูตะวันตกได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ โดยเรามีคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ คนนึงบอกว่าอยากให้รายการศิลป์สร้างทางอาชีพเนี่ยสอนทำเมนูเบอร์เกอร์ อีกคนนึงก็บอกว่าอยากให้รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ สอนการทำเมนูกะเพราซึ่งเราก็ได้เอา 2 เมนูนี้แหละค่ะ มารวมกันค่ะ เป็นไอเดียที่ดีมากๆ ซึ่งเจ้าของร้านของเรานะคะ เป็นคนคิดค้นไอเดียนี้จนทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจมากๆเลยละค่ะ ด้วยการนำเอาเมนูของไทย ไปผสมกับเมนูตะวันตกได้อย่างลงตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเป็นเมนูเบอร์เกอร์กะเพราหมูไข่ดาวที่สร้างสรรค์โดนใจมากๆ โดยเฉพาะเป็นอาหารไทยที่สร้างสรรค์เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่ากะเพราเนี่ยเป็นผักสมุนไพรคู่บ้านทำอาหารอะไรก็อร่อยและที่สำคัญมีประโยชน์ ช่วยรักษาแก้หวัดแก้จุกเสียดแน่นท้องได้อย่างดีเลยละค่ะ และช่วงเวลานี้ค่ะบีมจะพาไปพบกับเจ้าของร้านไอเดียสุดเจ๋งนี้ ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับคุณสถาปัตย์โกยทองหรือว่าพี่ปัดเจ้าของร้านเตยหอมกะเพราไส้แตกบายพี่ปัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปัด
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห แค่ฟังไอเดียก็ดีมากๆเลยค่ะเพราะบีมคิดไม่ออกเลย
ครับ
เวลาคนพูดถึงกะเพราเนี่ยเขาจะคิดว่าเป็นเมนู สิ้นคิด
ใช่แล้ว
คิดอะไรไม่ออกก็กินกะเพราไข่ดาว
ข้าวผัดกะเพรา
คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราสิคะ
ใช่ ใช
แต่ว่าวันนี้เนี่ยไอเดียมากดีมากๆ
่ อืม ครับ
แต่ว่า ขอเริ่มจากชื่อร้านก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ารายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองคิดเป็นกระบวนการว่าการจะสร้างอาชีพหนึ่งขึ้นมาให้มันโดดเด่นเนี่ยเรามีไอเดียอะไรขึ้นมาบ้าง ร้านเตยหอมเกี่ยวอะไรกับกะเพราอะคะ
ร้านเตยหอมเป็นร้านอาหารตามสั่งเล็กๆนะครับที่อยู่ซอยเสนา42ครับ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งที่แบบ พวกผัดกะเพรา
อืม
ข้าวผัด
ข้าวผัดพริกแกง
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้อะไรที่ร้านอาหารตามสั่งทั่วไปมี
ค่ะ
แต่ที่มันแตกต่างจากคนอื่นที่เราไม่เหมือนใครคือ มันจะเป็นเมนูที่เราคิดขึ้นมาเอง
อืม
ที่ร้านอาหารตามสั่งบางร้านสามารถไม่สามารถทำร้านอาหารเหมือนเราได้
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นแล้วเกี่ยวอะไรกับคำว่าเตยหอมอะคะ
ใช่ เตยหอมคือเป็นชื่อร้านคุณแม่ครับคุณแม่คือบ้านน้ำเตยหอมคุณแม่ขายข้าวแกงก่อน เป็นบ้านน้ำเตยหอม และคราวนี้ผมเลยไม่รู้จะเอาชื่ออะไรก็เลยไปเอาชื่อคุณแม่เนี่ยมาใช้ก็เลยคำว่าเป็นร้านเตยหอมมาก่อน
อ๋อ
คุณแม่บ้านน้ำเตยหอมของเราเลยตัดคำว่าบ้านออกไป
ก็เลยย้ายไปอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งที่นั้นก็อยู่ไกลจากร้านไหมคะ
ฝั่งตรงข้ามเองครับ
<laughs> อ้าวแล้วเราจะเอาชื่อของคุณแม่
จริงๆใช่
มาขาย
ครับ
ฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ขายอาหารตามสั่งเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ
คุณแม่ขายข้าวแกงไง
อ๋อ
เราก็เลยแม่ขายข้าวแกงเราขายตามสั่ง
ห่างไกลกันมากเลย
เราจะได้แบบแชร์อาหาร
อ๋อ
คนอยากกินอาหารเร็วอาหารร้อนกินข้าวแกงใครอยากกินอาหาร
ค่ะ
จานด่วนร้อนๆก็กิน ร้านเตยหอม
โหอย่างนี้ไม่คอมเมนต์กันเหรอคะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยขายอาหารเหมือนกันนะคะ
แรกๆไม่รู้แต่ขอพึ่งบารมีคุณแม่ก่อน
เอ็นดูมากเลยค่ะ
ใช่
คุณแม่ก็ใจดีแล้วลูกค้าล่ะคะลูกค้าคือ
ไม่รู้
target เดียวกันไหม
ไม่ใช่เลยครับผมก็งงมาถึงทุกวันนี้ลูกค้าของกลุ่มคุณแม่ก็คือ เป็นกลุ่มของคุณแม่โดยตรงเลยโดยที่ไม่มีลูกค้าจากของเราไปหาคุณแม่แล้วไม่มีลูกค้าคุณแม่มาหาของเราเลย
ค่ะ อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากครับ
อันนี้บิมว่าน่าจะเป็นเรื่องของกลุ่ม target
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ที่อาหาร
ใช่ครับ
มันอาจจะคล้ายกันก็จริงแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างของเรื่องนี้อยู่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกะเพราค่ะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเมนูเด็ดของร้านเตยหอมเนี่ยคือกะเพรา
ใช่ครับที่ร้านเราจะดังเรื่องกะเพราคือหนึ่งที่ร้านจะขายเป็นเมนูกะเพราที่ทำแบบแห้งๆเราใช้ใบกะเพราแดงไม่ใส่ถั่วฝักยาวไม่ใส่แครอท
มันเป็นยังไงคะ เดี๋ยวนะคะ บิมไม่เคยได้ยินคำว่ากะเพราแดงเลยค่ะ
ครับผม
กะเพราแดงคือ
กะเพราแดงก็จะมีพวกกะเพราแดงกะเพราเขียวกะเพราขาว
อ๋อ
ใช่ก็จะเป็นพวกพืชสมุนไพรตาม ต่างจังหวัดพื้นบ้านที่ลงไปเด็ดที่บ้านก็มาผัดกินได้เลย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับแต่กะเพราแดงเนี่ยจะเป็นกะเพราที่ใบเล็กและเป็น
ค่ะ
ก้านที่เป็นสีแดง ลักษณะเด่นของมันมันจะทำหอมมาก คือเป็นกะเพราที่แบบพอโดนไฟนี่หอมมากๆแล้วสิ่งสำคัญคือมันไม่เหนียวอ่ะผมว่า
โอ้โห อืม
กะเพราทั่วไปตามร้านอาหารทั่วไปเนี่ยจะเป็นกะเพราแบบใบใหญ่ๆสังเกตไหมครับที่ใบใหญ่ๆเลยใบนั้นหนาเขียวๆอ่ะแต่เวลาผัดแล้วมันเหนียว
ค่ะ อือฮึ อ
มันืไม่หอม
ม เราลงลึกกันแบบนี้เลย
ใช่ครับตั้งแต่
นอกจากกะเพราแล้วเป็นยังไงอีก
หมายถึงยังไงเอ่ย
อ๋อมีอะไรที่เป็นจุดเด่นที่เราคิดว่าเป็นวัตถุดิบพิเศษที่เราใส่ลงไปอีกอะคะ
วัตถุดิบพิเศษของทางร้านคือหนึ่ง
หมายถึงว่าพริกก็ต้องเป็นพริก
อ๋อเป็นพริกแห้ง ใช้พริกแห้งพริกแห้งเสน่ห์ของพริกแห้งคือเผ็ดร้อนถูกไหมครับมันก็เป็นเหมือนยา
ค่ะ
การที่เรากินพริกแห้งเนี่ย รสชาติมันจะเผ็ดโดด
ค่ะ
หอม
อืม
มันจะมีเสน่ห์กับพริกสดพริกสดเนี่ยพอเก็บพักหนึ่งจะเสียละมีกลิ่นละแต่พริกแห้งเนี่ยเราตากแดด
ค่ะ
ตำปั่นใช้วันต่อวันเลยหอม
อือฮึ
คือหนึ่งที่ร้านเราจะใช้ เมนูอาหารเนี่ยซื้อของวันต่อวันอยู่แล้วครับของหมดแล้วเราปิดร้านเลย
อือฮึโอ้โห
คือลูกค้าจะรู้ตรงจุดนี้เราถึงมี ตัวตนเรื่องนี้ครับลูกค้าเชื่อมั่นในร้านเรา
ค่ะ ก็คือมีสูตรพิเศษสูตรเฉพาะ
ว่าร้าน สดใหม่
เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่เราจ่ายตลาดเองซื้อของเองเตรียมของเอง
พี่ปัดเป็นเจ้าของร้านด้วยแล้วก็จ่ายตลาดเองทำทุกอย่างเองใส่ใจ
ทำทุกเอาง่ายๆทำทุกอย่างอะครับว่าง่ายๆตั้งแต่เปิดร้านจนถึงวันนี้ครับ
ทำไมถึงมีแนวคิดนี้ทั้งที่เราเป็นเจ้าของร้านทำไมเราถึงต้องไปลงมือทำเองเราจดสูตรแล้วบอกให้ ลูก ผู้ช่วยลูกมือไปหาให้ไม่ได้เหรอคะ
มันไม่ใช่ผมครับ แล้วถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆธุรกิจไปไม่รอดหรอกครับ
เพราะอะไรคะ
ถ้าเจ้าของร้านไม่ลงมาดูแลเองทุกขั้นตอนเราจะรู้ข้อเสียของร้านเราเหรอครับ
อืม
ว่าร้านเราพลาดตรงไหน ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราต้องลงมาศึกษาตั้งแต่จ่ายตลาดเองนี่แหละครับ
โอ้โหอันนี้คือแบบว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆแล้วก็เป็นเทคนิคที่ดีมากๆทีนี้ถ้าเกิดเรามาพูดในเรื่องของสถานการณ์โควิด
ครับ ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่คิดว่ายากมากๆที่ผู้ประกอบการจะปรับตัวค่ะทีนี้ทางร้านเตยหอมมีการปรับตัวยังไงบ้างคะพี่ปัด
คือในช่วงโควิดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างร้านช่วงโควิดเนี่ยถามว่าที่ร้านสวนกระแสนะครับ
ค่ะ
ที่ร้านขายดีมากนะครับ
ฮะ
จริงๆครับ
ขายดีได้ยังไง
ดีเพราะว่าเรามีสินค้าแปลกๆใหม่ๆให้ลูกค้าได้เลือก
อ่า
ถ้าในวิกฤตแบบนี้เรายังนั่งรอโอกาสที่มันไม่มาถึงหรอกครับ
ค่ะ
เราสร้างโอกาสดีครับ คิดเมนูใหม่ๆ ลูกค้าเห็นเขาก็กลับมาหาเราเอง อย่างเช่นพวกนี้ครับเบอร์เกอร์กะเพราพิซซ่ากะเพราปังกะเพราที่ผมวันนี้เอานำมานำเสนอเนี่ย
ค่ะ
เหมือนมันตอบโจทย์ลูกค้า
ใช่
คือใครเห็นแล้วก็เฮ้ยอยากกินอ่ะ ว้าวอ่ะรสชาติเป็นไงอยากลองอ่ะ
ขนาดบีมยังไม่เห็นแต่บีมทราบว่าวันนี้เนี่ยบีมจะได้มาลองสาธิตวิธีการทำเบอร์เกอร์กะเพราหมู
อืม ใช่ครับ
บีมแบบฮะเบอร์เกอร์จะไป อยู่กับกะเพราได้ยังไงอ่ะ
ก็คือ ผมชอบกินเบอร์เกอร์
ค่ะ
เราเลยคิดว่าเฮ้ยแล้วทำไมร้านเราทำกะเพราเป็นเบอร์เกอร์กะเพรามันก็ต้องทำได้สิ
ค่ะ
ผมก็เลยถอดรูปแบบของกะเพราของร้านเราเนี่ย มาเป็นรูปแบบเบอร์เกอร์ดู
อ๋อ นั่นคือความคิดแรก
ใช่ครับ
ในการปรับแล้วก็คิดเมนูใหม่ๆไอ้เมนูเบอร์เกอร์กะเพราเนี่ยคิดมาได้กี่ปีแล้วคะ
ใช่ ครับ ไม่น่าจะเกิน8 เดือนนี้มั้งครับ ใช่ครับ
8 เดือนนั่นหมายความว่าเพิ่งจะเริ่มมีการพลิกแพลงในช่วงสถานการณ์โควิด
ช่วงโควิดล้วนๆครับ
ซึ่งกลายเป็นว่า สวนกระแสออกมาเลย
ครับ
ขายดีเลย
ดีมากครับ
ดังเปรี้ยงปร้างเลยช่องทางไหนที่ขายคะ
ดังเลยครับ ออนไลน์ครับ
ออนไล
ลูกค้าออนไลน์พวกทาง
น์
พวกแพลตฟอร์มทางพวกส่งอาหารเดลิเวอรี่ต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็มีไลน์จากกลุ่มลูกค้าของเราเอง
อือฮึ
คือที่ร้านเนี่ยลูกค้าเราอ่ะผมจะไม่ให้แบบ walk in เข้ามามากนะ
ค่ะ
จะสั่งผ่านไลน์ของผม
อือฮึ
แล้วก็สั่งอาหารมาแล้วก็สามารถมารับหลังร้านได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าก็สามารถจอดรถแล้วก็รับไปเลยโดยที่ไม่ต้องลงมาหาเราเลย
โอ้โห Drive Thru
ถูกต้อง
เยี่ยมมากเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงลึกเกี่ยวกับแนวคิดในเรื่องของธุรกิจแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะไปลงลึกต่างๆบิมอยากรู้แล้วค่ะว่า
ใช่ครับ ได้เลย ครับ
เทคนิคการปรับเอาเมนูอาหารไทยที่ต้องพูดว่าเป็นไทยแท้ๆเลยโดยเฉพาะเมนูข้าวกะเพราที่ใช้ใบกะเพราซึ่งเป็นสมุนไพรของไทย
ครับ ใช่ใช่
ซึ่ง รสชาติเนี่ยก็อร่อยและที่สำคัญก็เป็นยาด้วยเขาบอกว่าเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะพี่ปัด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาไป mix
เรากล้าพูดอย่างนั้นเลย
ใช่เอาไป mix กับอาหารตะวันตกเนี่ย
มีคนเคยบอกว่ากะเพราช่วยแบบ กินแล้วโควิดไม่เข้ามาก็มีนะ
โหมีอย่างนั้นเลยอันนี้
ใช่ใช่แต่เราก็ไม่ได้ศึกษาแบบโดยตรงนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คือแบบมันก็คือยาครับก็คือสมุนไพรบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อืม ถูกต้องเลยค่ะมันเยี่ยมมากๆเลยค่ะทีนี้การเอาตัวอาหารไทยเนี่ยไปใส่ในเมนูตะวันตกทำไมถึงเลือกเป็นเบอร์เกอร์เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเพราะว่าความชอบส่วนตัวเป็นคนชอบเบอร์เกอร์
ใช่ครับ ครับ ใช่ชอบกินเบอร์เกอร์ครับ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะอร่อยอะคะพี่ปัด
ตอนแรกก็คิดว่าถ้าเราทำเราน่าจะกินได้อะ
อ๋อ
เราก็เลยลองทำขึ้นมาก้อนแรกดูก่อนแล้วก็ชวนลูกน้องที่ร้านกิน ว่ากินได้ไหม
อ่ะฮะ ผลตอบรับคือ
ผมว่ากินได้นะตั้งแต่ครั้งแรกลูกน้องก็บอกว่ากินได้นะแต่ผมเป็นคนที่ชอบมาทดลองทำคือเวลาที่ผมคิดอะไรเนี่ยคิดแล้วต้องทำ
กินได้ ค่ะ
ถ้าไม่คิดแล้วอย่าทำ
ตอนนั้นอะคำแรกบอกว่ากินได้แต่เราทดลองแค่รูปแบบหรือว่าสูตรเดียวหรือเปล่าคะพี่ปัด
รูปแรกคือรูปแบบแรกคือออกมาสูตรเดียวก่อนเลยครับ
อือฮึ
แล้วพอเราคิดว่าพอเป็นชิ้นเป็นอันรูปร่างรูปทรงออกมาแล้วเราถึงจะมาพัฒนาของมันต่อ
อืม
อันนี้ขาดแบบนี้นะอันนี้ขาดแบบนี้นะ
ค่ะ
ปรุงแต่งเพิ่มแบบนี้นะรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนรูปแบบนะแพ็กเกจเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะลงตัวที่สุดครับ
อ๋อเรามีกระบวนการคิดใหม่ทั้งหมดไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเด่นเรื่องกะเพราก็แค่เอาเบอร์เกอร์มาแล้วก็ตักกะเพราใส่โปะแค่นั้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ต้องมีว่าเราจะใส่ชีสจะใส่แบบข้างในเป็นอะไรเป็นไข่ดาวไหมเป็นชีสวางสอดไส้เข้าไปในชีสดีไหมเข้าไปในหมูดีไหมอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
โอ้โห
แล้วคือเราพัฒนาต่อเรื่อยๆครับ
คือคิดมาอย่างดีแล้ว
ใส่เบคอนเข้าไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ล่ะคะหลังจากที่ผ่านกระบวนการคิดมาเยอะมากๆวันนี้จะมาสอนหรือว่ามาแชร์เทคนิคอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันคะ
ครับ จริงๆแล้วอยากมา แนะนำเทคนิคมาสอนวิธีการทำเผื่อ คนทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆร้านอาหารเอาไปทำตามเป็นอาชีพได้นะครับ คือผมเป็นคนที่แบบ ชอบให้อะครับ
ค่ะ
คือเรามีความรู้อะไรเราก็อยากจะใส่ถ่ายทอดต่อไปอะครับ ผมเคย ทำอาหารโดยที่ไม่มีใครสอนผมนะครับ
อ้าวแล้ววันนี้กลายมาเป็นเจ้าของร้านที่
ผมเรียนรู้เองทุกอย่างครับด้วยตัวเอง
แล้วที่บอกว่าสอนด้วยเนี่ยนั่นหมายความว่ามีลูกศิษย์ด้วยเหรอคะ
คือก่อนที่ผมจะทำอาหารผมไม่เคยมีใครมาสอนผมเลยครับ
อ๋อก็เลย
ผมก็ฝึกทำเองทุกอย่างด้วยตัวผมเองครับ ดูคุณแม่ทำมาตั้งแต่เด็กไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาเป็น คนทำอาหารครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนคือความฝันไม่ใช่แบบนี้เลย
เมื่อก่อนไม่เคยมีแบบนี้เลยครับ
อ๋อ
อาหารนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเอียนมากเลยครับเพราะคุณพ่อคุณแม่ทำร้านอาหารมา20กว่าปีครับ
อืมแล้วเรา มีจุดหักเหยังไงเหรอคะถึงได้มาเริ่มทำ อาหารร้านอาหารตรงนี้ได้
อยากสิ่งแรกเลยไหมครับ อยากรู้ว่าตัวเองทำได้ไหม
ค่ะ
ว่าตัวเองจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักทีได้ยังจะได้แบบไม่ต้องกินเงินกงสีที่บ้าน
ค่ะ อ๋อ
และที่สำคัญ อยากให้ ที่บ้านภูมิใจอะครับ ทั้งหมดนี้ที่เปิดร้านมานี่คือแบบ ข้อแรกที่แบบว่า อยากที่ตัวเองได้มากที่สุดคือ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ ว่าเราสามารถต่อ ร้านที่คุณพ่อเคยแม่ทำไว้ แล้วเรา ไปต่อจากเขาได้อย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจแล้วครับ
โอ้โหอันนี้เยี่ยมเลยค่ะเป็นจุดข้อคิดเล็กๆที่ใครหลายคนพิมพ์ว่ามีอยู่ในหัวใจอ่ะก็คือแบบอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ
ลึกๆเลยครับ ผมเคยไม่เอาไหนมาก่อนด้วยครับ
โอ้ แต่ว่าวันนี้ประสบความสำเร็จได
คือ ค้รับ ก็ด้วยสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ยแหละครับ
เยี่ยมเลยค่ะมาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่พี่ปัดเนี่ยได้ลงมือทำเนี่ยรูปแบบออ่กมาเป็นแบบไหนแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นอย่างไรเราได้นำเสนอได้นำเสนอเมนูอาหารนี้ออกมาในรูปแบบไหนบ้างคะหลังจากที่มีกระบวนการคิดวิเคราะห์มาอย่างหลายขั้นตอนแล้วสุดท้ายมาลงเอยที่สูตรไหนเป็นแบบไหนใส่เบคอนไหมใส่ชีสไหมหรืออะไรยังไงเอ่ย
ได้เลยครับ ใช ครับ ใช่ก็คือ ถอดรูปแบบมาจากเมนูของกะเพราของเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
แล้วก็เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำเป็นเบอร์เกอร์เนี่ย เบอร์เกอร์คือเป็นก้อนนะครับ
ค่ะ
เราก็เลย มาปั้นเป็นก้อนแล้วใส่ทุกอย่างที่เป็นส่วนผสมของที่เราเวลาผัดกะเพราลงไปในหมูเลย
ก็คือไม่ได้เอาลงไปผัดในกระทะแต่ว่าผสมทุกอย่างให้เสร็จ
ไม่ใช่ครับผสมทุกอย่างเป็นหมูแล้วก็ไปจี่กับกระทะเหมือนวิธีการทำเบอร์เกอร์ เลย
อย่างนี้สูตรมันก็
เหมือนของฝรั่งเลย
สูตรก็ต้องเป๊ะมากสิคะเพราะว่าเราชิมในขณะที่หมูดิบไม่ได้อะ
เป๊ะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยว่าเราทำกันอย่างไรบ้าง
ครับ
อันนี้คือเป็นก้อนที่ผสมมาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเป็นก้อนที่ผสมมาแล้วครับ
ก้อนนี้มีเทคนิคในการผสมสูตรยังไงบ้างคะ
หนึ่งก็คือมีหมูบดก่อนนะครับหมูบดเสร็จเราก็จะใส่พวกเครื่องปรุงก็คือจะใส่พวก ซอสปรุงรส
อืมนี่เป็นแบบนี้ค่ะ
น้ำตาล พริกไทย พริกแห้ง น้ำมันหอย แล้วก็ใบกะเพราสดครับ
อ๋อ
ซอย หยาบแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ๋อพิเศษก็คือเอาใบกะเพราเนี่ยมาซอยหยาบ
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่ใส่เป็นใบเข้าไปเลยเหมือนตอนผัด
ให้มันมี texture ซึมแทรกเข้าไปในเนื้อหมูอะครับเพราะถ้าเป็นืใบเลยมันจะใหญ่ไปแล้วเวลามันไปจี่แล้วมันไหม้
อ ม ค่ะ โอเค
ครับ
วันนี้จะมาลองจี่ให้เราดูไหมคะ
ก็ได้นะครับได้เลย
ได้เลยค่ะบีมพร้อมมากเลยอยากจะลองดูแล้ว
ครับ
นี่ เทคนิคการทำกะเพราก็คือการทำเบอร์เกอร์ก็คือเหมือนกับว่าเราปรุงกะเพราเลยเพียงแต่ว่าเราเอามารวมกันก่อน
ใช่ มาคลุกกันในหมูได้เลย
ก่อนที่เราจะเอาไปจี่เหมือนเบอร์เกอร์ทุกอย่างเลยอะ
ก็เหมือนเบอร์เกอร์ทุกอย่างเลยครับ
เพียงแต่ว่ารสชาติเนี่ยเป็นกะเพรา
ใช่ครับ
ถูกปากคนไทยเอ๊ะแล้วอย่างนี้พอมันเป็นกะเพราแล้วมันถูกปากคนไทยแล้วชาวต่างชาติล่ะคะเขาโอเคกับสิ่งนี้ไหม
อืม ที่ลูกค้าที่มาทานที่เป็นชาวต่างชาติเลยนะเขาชื่นชอบมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับพวกลูกครึ่งอะไรเขาก็ชอบกันนะครับ เขาบอกว่ารสชาติ
อ๋อ
ถึงเครื่องกะเพรามากเลยครับ
โอ้โห
ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนกินกะเพราไข่ดาวจานหนึ่งอะครับ
ค่ะ
แต่เป็นในรูปแบบที่เป็นเบอร์เกอร์อะครับ
โอ้โห อันนี้เยี่ยมมากเลย เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยบิมเข้าใจว่าทำกะเพราเป็นเบอร์เกอร์ก็ เอาใจคนไทยที่อยากจะทานอาหารตะวันตกแต่ทำให้ถูกปากแต่กลายเป็นว่าเมนูนี้เนี่ย
ใช่ครับ
มันถูกปากชาวต่างชาติอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นการเผยแพร่แบบเมนูอาหารไทยอีกอย่างหนึ่งด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับ
ปัดมีแนวคิดในเรื่องนี้ด้วยไหมในเรื่องของการเอาอาหารไทย ไปสู่สายตาของชาวต่างชาติ
อืม ทุกวันนี้ก็อยากให้อาหารไทยอ่ะ ลองแบบ ให้ฝรั่งได้ทานนะครับ ในรูปแบบที่ฝรั่งคุ้นเคยอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่มาในรูปแบบที่เป็นอาหารไทยอะครับ ผมว่ามันน่าจะมีเสน่ห์ สำหรับคนต่างชาติที่เฮ้ยมันเป็นกะเพราด้วยได้ด้วยเหรือนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ มีหนึ่งคำถามเมื่อกี้บีมไม่เห็นพี่ปัดใส่น้ำมันแต่ว่าใส่เนยแทน
ใส่เนย
ทำไมถึงเป็นเนยแทนนะคะ
ก็จะทำให้หอมขึ้นนะครับ
อ๋อแล้วมันจะไม่ไปตัดกับกะเพราอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ครับ เราแค่ใช้แค่จี่น้ำมันน้อยๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ย่างให้เป็น พอสุกๆจริงๆแล้วมันจะต้องอบอีกทีหนึ่งอะครับ
อ
แต่ในสถานืที่มันไม่ได้ครับ
ม อ๋อปกติแล้วเนี่ยนอกจากจี่ให้มันแห้งแล้วให้มันแห้งเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือเอาไปอบ
ใช่ครับ ใช่ครับไปอบอีกทีหนึ่งเพราะเราจะไปอบกับชีสให้มันละลาย
อืมโอ้โห เป็นการรับกลิ่นอาหารที่มีความสุขมากเลยค่ะ
ใช่
แต่ความพิเศษหนึ่งที่บีมเห็นน่ะคือพอทำเป็นเบอร์เกอร์แบบนี้แล้วอ่ะ มันไม่มีความฉุน
ครับ
มันไม่แบบจามออกมาแบบฮัดเชยเวลาแบบเราผัดกะเพรา
ครับ ครับ
ทั่วไปอ่ะ
ครับ
นี่คือดีมากเลยนะคะ
ครับ แต่ถ้ากินเข้าไปแล้วก็จะเป็นรสชาติกะเพราอยู่นะครับ
ค่ะ ชาวต่างชาติก็คือ feedback โอเคมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด็กๆจะชอบครับ
ส่วนมากแล้ว กลุ่มวัยที่มาทานเมนูนี้เนี่ยเป็นกลุ่มวัยไหนคะ
ส่วนมากเป็นวัยรุ่นนะครับคนทำงานซะส่วนใหญ่
วันแรกที่เราลงเมนูนี้ประชาสัมพันธ์ไปใน Facebook ผลตอบรับเป็นไงบ้างพี่ปัด
โอ้โหทุกคนบอกว่าอยากกินมากเลยครับ เราเลยมีกำลังใจทำงานต่อครับ
คือตอนแรกทำเล่นๆเฉย
ตอนแรกทำเพื่อ โปรโมทร้านตัวเองว่าเอ้ยร้านเรามีเบอร์เกอร์กะเพรานะ
ๆค่ะ อือฮะ
คือเอาง่ายๆคือทุกเดือนจะมีเมนูใหม่อย่างละตัว
เมนูใหม่อย่างละเมนูเดือนละเมนู
ใช่ครับ คือนึกอะไรก็จะทำเลยอะครับ
โอ้โหไม่หยุดนิ่งจริงๆค่ะ
ครับ
ส่วนมากเนี่ยเป็นเมนูไทยไหมคะ
ก็เป็นเมนูอาหารตามสั่งแต่เปลี่ยนรูปแบบ ไปเท่านั้นเองครับ
อื
ใช่ครับผมชอบคิดคือถ้าเราไปเหมือนใคร
ม
ก็คือตามเราจะไม่ตามใครอะครับว่าง่าย
เมนูแรกที่เราเอาเมนูอาหารตามสั่งมาปรับเปลี่ยนเป็นเมนูความคิดสร้างสรรค์คือเมนูอะไรคะ
ๆครับ เป็นพิซซ่ากะเพราครับ
พิซซ่ากะเพรา
ครับ
นี่อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของเลยครับ
อันนี้ก็คือทำให้ร้านเป็นที่รู้จักเลยไหมคะพี่
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวแรกจะเป็นเส้นใหญ่ทอดกะเพราหมูสับครับ
ฮะ
เส้นใหญ่ทอดกะเพราหมูสับ
เอาเส้นใหญ่ไปทอด
คือผมเอาเส้นใหญ่เนี่ยชุบไข่ทอดกรอบๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทานด้วยตัวซอส กะเพรา ราดลงไปแบบขลุกขลิก
อือฮะ
ครับ
เมนูนั้นสัญญาว่าเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
โอ้โหได้เลยครับเมนูนั้นคือ
<laughs>
เป็นเมนูที่ทำให้ร้านเรารู้จักคำว่ากะเพราไส้แตกครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ มันต้องมีเมนูสร้างชื่อ
ใช่ครับ
นี่ถือว่าเป็นไอเดียดีๆสำหรับ คุณผู้ชมหลายๆคนที่อาจจะมีธุรกิจอาหารนะคะ แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะสร้างช่องทางใหม่ๆจุดเริ่มต้น่คืออะไร
ใช
ไอเดียของพี่ปัดก็คือการหาเมนูที่สร้างชื่อเป็น signature
ใช่ครับ
ให้กับร้านมาก่อน
นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เยี่ยมเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ใช่ก็รอชีสร้านปกติเราจะมีอบ
อ๋อ
ใช่
ชีสนี่ต้องเป็นชีสอะไรคะถึงจะอร่อย
อันนี้เป็นเชดดาร์ชีสครับก็คือเป็นชีสแผ่นทั่วไป
อืม
ใช่ครับ
เชดดาร์ชีสนี่คือคิดมาแล้วว่ามันเข้ากับเมนูนี้
มันเป็นสากลนะครับว่า คือถ้าเป็นเบอร์เกอร์ก็จะกินตัวนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ชีสเนี่ยมีหลายอย่างมาก แล้วถ้าเกิดเราอยากจะใส่เป็นชีสยืดๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ก็คือจะสอด
ก็ใส่มอสซาเรลล่าไปได้
ใช่ใส่มอสซาเรลล่าก็ได้ปกติก็ถ้าไม่มีชีสตัวนี้ผมก็ใส่มอสซาเรลล่าลูกค้าบอกพี่ปัดขอยืดๆเราก็จะใส่มอสซาเรลล่าที่นั่นมา
ค่ะ ก็คือสั่งได้เลย
ใช่สั่งได้เลยอยากกินแบบไหนขอให้บอก
เยี่ยมเลยค่ะ ปกติเนี่ยเราจะขายกะเพรา อยู่ที่จานละเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดเป็นเมนูกะเพราธรรมดา
กะเพราหมูสับจานละ50 บาทที่ร้านฟรีไข่ดาวให้ครับ
ฟรีไข่ดาวให้ด้วย
ครับตอนฟรีไข่ดาวไข่ดาวแผงละ80กว่าบาทตอนนี้แผงละ100กว่าบาทครับ
โอ้โห แต่ก็ยังคงฟรีอยู่
ฟรีครับ
อ่ะ พอเราขายในรูปแบบของข้าวกะเพราธรรมดาเนี่ย50 บาท
ครับ
พอเราใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์มาเป็น กะเพราเบอร์เกอร์กะเพราไข่ดาว่แบบนี้
ใช
ราคาเป็นเท่าไหร่คะ
89 บาท
โอ้โห เห็นไหมคะคุณผู้ชม ภาพชัดไหมคะ นี่คือการต่อยอดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่สร้างมูลค่าให้กับ
ใช่ครับ จาก 50เป็น89
เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
แค่เปลี่ยนรูปแบบของมันไปเท่านั้นเอง
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะมันคือไอเดียจุดเริ่มต้นวันแรกที่พี่ปัดเนี่ยคิดว่าไม่ได้แล้วเราจะต้องมีเมนูใหม่เข้ามาในร้านของเราแล้วตอนนั้นมีความคิดอะไรคะถึงได้คิดว่าเราจะต้องมีเมนูใหม่ทุกเดือน
ครับ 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 คือหนึ่งมันทำให้เรา active ตลอดเวลา
อืม
มันทำให้เราสนุกกับสิ่งที่เราทำอะครับว่าง่ายคือทุกวันก่อนกลับบ้านก่อนนอนเอาว่าง่ายผมเปิดดูวิธีการทำอาหารทุกวันนะ
ค่ะ
เอาตรงๆ
ทั้งที่เราเป็นเจ้าของร้านอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ คือยิ่งดูก็ยิ่งเป็นนะครับ คือร้านผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะ
ค่ะ
คืออะไรที่ผมถนัดผมจะทำนะอะไรที่ผมไม่ถนัดผมไม่ทำนะ ลูกค้าบางคนเดินเข้ามาพี่ปัดทำ อะไรนะเขาเรียกว่าข้าวพวกข้าวผัดข้าวพริกแกงได้ไหม
ค่ะ
ผมตอบแบบลูกค้าไปเลยนะครับ ทำไม่ได้ครับ
ทั้งที่เป็นร้านอาหารตามสั่ง
ทำไม่เป็นครับเพราะผมไม่กิน
โอ้โหแสดงว่า
ถ้าผมกิน ผมจะชอบในสิ่งที่ผมทำ ถ้าไม่รักก็คือไม่ทำอะครับว่าง่ายๆ
ค่ะ
ผมจะทำอะไรที่ผมทำแล้วผมรู้สึกว่าผมทำแล้วรักทำแล้วผมสนุกกับมัน
แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
ผมก็ทำ ถูกต้องครับถ้าอะไรที่ไม่รัก
มุ่งตรงไปให้สุด
มันทำต่อไปมันก็ฝืนตัวเองอะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดหนึ่งนะคะที่บางคนที่รู้สึกว่ารู้สึกตันรู้สึกท้อให้ย้อนกลับมาถามตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยชอบจริงหรือเปล่า
อืม ทุกอย่างมันอยู่ที่เรานะครับ เราจะ ถ้าจะมีร้านอาหารตามสั่งแล้วต้องมีเมนูเหมือนร้านเนี้ยร้านเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่แค่นั้นนะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะทีนี้
แต่ร้านของเรามันไม่เหมือนใครไงครับ
ถูกค่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเบอร์เกอร์แต่ว่าบีมยังไม่เห็นเบอร์เกอร์เลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวต้องใส่ขนมปัง
ใจน้องป้างบีมขอเป็นคนจับวางได้ไหมคะจะได้เอาไปอวดคุณแม่ว่าวันนี้บีมสามารถทำอาหารเมนูนี้ได้แล้ว
ได้
<laughs> ถึงแม้ว่าจะแค่จับวางก็ตาม จึ๊บจึ๊บ ขนมปังก็คือเป็นขนมปังเบอร์เกอร์เลยใช่ไหมคะเราจะต้องเอาไปแบบจี่ไฟหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับเป็นขนมปังเบอร์เกอร์ได้เลย จริงๆก็จะต้องจี่อะครับแต่ตอนนี้มันน้ำมันมันนั่นแล้วว่าเดี๋ยวเรา
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว
ข้ามตรงนั้นไปเลยก่อนไหมเดี๋ยวน้องบีม
ได้เลยค่ะเป็นแพ็กเกจเลยก็ได้
ต้องบีลองทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ให้ทำ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องบีมลองทำนี่อยู่นะ
ฟึบ ในเบอร์เกอร์ต้องมีส่วนประกอบนั่นก็คือ
ใช่ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ลองอันนี้ไว้ให้ก่อน
กล่องก่อนนะคะเพื่อ <laughs> เป็นแพ็กเกจ
เราคือกล่องก่อนแล้วเราก็เวลาที่ทำขายที่ร้านก็จะลองแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วน้องบีมก็ต้อง ทาเนยที่ร้านจะทาเนยก่อนนะ
ค่ะ
อ่า
ปึ๊บแล้วก็วางลงไป
ใช่วางลงไปก่อนเนอะ วางเสร็จเราก็จะทาน้ำซอสเดี๋ยวเรากดเข้าไปอย่างนี้กันนะครับ
ทาน้ำ อ๋อโอเคค่ะกดลงไปได้เลย
นี่เราทำอย่างนี้ก่อนนะ น้องบีก็ลองทาน้ำซอสดูนะ
ได้ค่ะ
อืม
ทาได้ตามใจเลยหรือเปล่าคะ
ได้ดีเออแต่ถ้าเยอะไปมันก็จะไม่ดีนะครับ
<laughs> อ๋อได้เลยค่ะ
ก็คือหนึ่งช้อนแล้วก็กระจายให้ทั่วแค่นั้นเอง
อยู่ในความพอดีประมาณนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับลงไปที่ตรงกลางแล้วก็แปะออกไป
ฟึ๊บ
อ่า
นี
ใช่่
แม้ว่าจะเลอะกระดาษนิดนึงก็ <laughs> ถือว่าเป็น
<laughs> ไม่เป็นไร
signature
<laughs> คราวนี้ก็จะใส่ผักใส่ผักครับผม เราก็จะบีบผักให้มันพอสวยงามที่มันลง ลองเลือกใบสวยๆหน่อย
ฟึบ
แล้วก็วางลงไป
ขอลงแบบนี้เลยได้ไหมคะ
ได
ฟึบนี่
้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมนะครับ
หอมขออนุญาตใช้มือเลยนะคะเพราะว่าใส่ถุงมือไว้แล้ว ปกติทำอย่างนี้เลยไหมคะ
ใช่แล้วก็ต่อด้วยมะเขือเทศ
หยิบได้เลย ขอหอมเยอะๆหน่อยเพราะว่าชอบมากเลยค่ะ
ได้เลย
แล้วก็มะเขือเทศปกติแล้วใส่กี่ชั้น่คะ
ใช ก็วางลงทับไปเลยครับ
หนึ่งชั้นปุ๊บ
แล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศหน่อยเพื่อเชื่อมตัวเนื้อที่จะลงมันจะได้
ค่ะ
มีตัวเชื่อมเนอะ แล้วก็ใส่อันนี้หน่อย
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดเบอร์เกอร์ขาดมัสตาร์ดไม่ได้ครับ
อ๋อแสดงว่าเราใส่ทุกอย่างที่เป็น
ครับผม
signature ของเบอร์เกอร์ลงไปเลย
ใช่ครับก็คือเป็นถอดแบบจากเบอร์เกอร์ราคานี้น้องบีมก็เอาหมูใส่ลงไปได้เลย อ่า
ข้ามเข้าไป
เสร็จแล้วน้องบีมก็ใส่ไข่ดาวครับก็คือเราเป็นเบอร์เกอร์กะเพราไข่ดาวไงก็ต้องมีไข่ดาวถูกต้อง
ก็ต้องมีไข่ดาว สูตรของเบอร์เกอร์ก็ต้องครบส่วนสูตรของกะเพราก็ต้องครบเหมือ่นกัน
ใช่ครับ ใช ใช่คราวนี้ก็ใส่พริกไทยเข้าไปหน่อย
มีพริกไทยด้วย
อ่าคราวนี้น้องบีมก็ ราดด้วยตัวกะเพรากรอบลงไปด้วยไข่ดาว
นี่อย่าลืมนะคะนี่คืออาหารไทยที่เป็น่ยาที่อร่อยที่สุดในโลกเพราะว่าเป็นกะเพราประจำบ้านกะเพรานี่ต้องเป็นกะเพราอะไรนะคะ
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ กะเพราแดงครับผม
กะเพราแดงเท่านั้น
ใช่ครับคราวนี้น้องบีมก็ปิดฝาเบอร์เกอร์ได้เลย
เรียบร้อยค่ะ นี
อ่า
่ ฟึบ ปิดฝาต้องปิดแบบนี้ด้วยไหมเอาไม่ปิดดีกว่าโชว์ก่อนดีกว่าค่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนย้ำอีกครั้งหนึ่งขอย้ำถึงความสร้างสรรค์ในเมนูนะคะเราสามารถสร้างอาหารธรรมดาให้ไม่ธรรมดาได้จากปกติกะเพราจานละ
เรียบร้อยใช่แล้ว โชว์ก่อนก็ได้ ครับ 50 บาท
50 บาทพอมาทำเป็นเบอร์เกอร์
89 บาท
นี่เพิ่มเข้ามา39 บาทพลิกแพลงแค่นิดเดียวแต่ว่าเอาความชอบของเรามาใส่
ใช่ ใช่ ใช่
มันคือเรื่องที่เจ๋งมากๆ
ถ้าเราจะมีเพิ่มเป็นเซตก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายเป็นพวก
โอ้
นักเก็ตเราก็ขายเป็นชุด119
ค่ะ
บาทมันก็เพิ่มราคาให้เราอีกไปมหาศาลอยู่ที่ว่าเราจะคิดแบบไหนอะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ว่าเราจะ ทำเป็นกล่องบล็อกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเซตบล็อกเราก็มีให้ทุกเห็นอยู่แล้วนี่
โอ้โห
เราก็สามารถต่อยอดตรงนั้นได้อีกเยอะแยะมากมาย
พี่ปัดนี่คือเป็นไอเดียที่ดีมากๆที่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพพยายามบอกคุณผู้ชมว่าแค่เราพลิกแพลงอะไรนิดๆหน่อยๆมองจากสิ่งรอบตัวของเรามันสามารถ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่มองจากสิ่งรอบตัวของเราครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่ปัดยังมีอีกหลายเมนูใช่ไหมคะ
ครับ โหยังมีอีกเยอะมากเลยครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราต้องมาสอนกันอีกเยอะๆเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายค่ะเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วอยากจะให้พี่ปัดช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราหน่อยค่ะ
ได้เลย ครับ ก็อยากจะฝาก ให้กำลังใจ พ่อค้าแม่ค้านะครับช่วงนี้ก็วิกฤตกันทุกคนนะครับขอให้ผ่านอะไร เรื่องราวร้ายๆกลับมาขายได้ดีปกติเหมือนเดิมสักทีนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่ ให้ผมมาได้อธิบายความรู้เกี่ยวกับอาหารต่างๆเผื่อ ไม่คนส่วนมากจะได้เอาไปทำตามได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีอาชีพติดตัวกันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะบิมก็ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะที่เชิญพี่ปัดมาในวันนี้เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดองค์ความรู้โดยเฉพาะในเรื่องของ
ครับ
ภูมิปัญญาทางด้านอาหารที่สร้างสรรค์ของคนไทยนั่นเองค่ะให้สามารถเพิ่มมูลค่าและก็สร้างรายได้ให้กับทุกคนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรับชมสำหรับไอเดียดีๆรวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์เจ๋งๆที่จะสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าให้กับสินค้าของคุณได้แบบง่ายดายและที่สำคัญค่ะไม่เหมือนใครเพื่อที่จะสร้างรายได้ไม่ว่าจะยุคไหนยุคโควิดหรือว่ายุคอะไรก็ตามเราก็สามารถฝ่าฟันทุกอย่างไปได้เพราะว่าเรามีไอเดียสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปัดมากๆเลยนะคะ
ครับ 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 ใช่ครับ ขอบคุณน้องบีมครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมคะเมื่อกี้พูดค้างกันไว้อยากจะได้ไอเดียดีๆแบบนี้ต้องมารับชมในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราเท่านั้นนะคะเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วบีมและพี่ปัดต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่ บีมสามารถทำได้เลยไหมคะ
ใช่น้องบีมทำเลยไหมอ่ะ
โอ้ยหยิบอีกชิ้นหนึ่งมาทำจะทำอีกชิ้นหนึ่งมาทำ
ใช่ ลองทำเองดูไหม
ที่จริง ต้องจีบใช่ไหมพี่ปัด
ใช่